กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องป่าสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอ่านพรพระคือชาแนลเด้อพี่น้องมื้อนี้มาอ่านอุดหนุนลูกสาวพี่น้องอยู่หม่องเก่าอยู่อ่าน ท่าปัดท้ายเด้อพี่น้อง ร้านส้มตำมันหญิงแสนนมโตแลนลงทงพี่น้อง มื้อนี้กันมาสั่งส้มตำกับอัน อีหยังนี่หมกหน่อไม้
ไม่
หมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง ใส่วิญญาณหมูค่ะ <laughs> นี่พี่น้อง กินมือได้พี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ ตันกำลังให้นางอัน ตำมันเลยอยู่พี่น้อง
เอากินเดียวยังกิน
ให้นางอัน
ไม่โคตร
ตำบักฮุ้งให้อยู่
สวัสดีค่ะตำลาวจ้า
อันนี้ตำลาวพี่น้อง
เอามา
ตำลาว
โคตรเลยแค่
ตำลาวไม่ใช่ตำไทยนะไม่แม่ลูก
เยี่ยมเลยค่ะยังน่าสิ
มานั่งเลยเป็นผู้เป็นแนว
น่าเสียดายของหน้าให้กันเนาะยูทูบเบอร์มาพี่ปักมูด
เออ
พี่ปักมูดไง
มาพี่น้องมา กินมือมันนึงแสบพี่น้อง
ปักจะไหนปักมูดนั่นปักมาเป็นได้ป่ะนี่
ลืมบอกว่ายับเฮ็ด
เรียบเพชรนั่นบอ
ตายกูตาย
เห็นเจ้าอยู่แต่
ขอประมากินเพชรมากินน้ำกัน
เรามีโทรศัพท์บอกก็ติดตามแน่ดาราได้ดิยูทูบเบอร์
โอ้ข่อยไม่รู้สับ
ดันช่วยกัน
มาพี่น้อง
แล้วน่าเป็นหยัง
ดันช่วยกัน
เดี๋ยวจะกี่แล้วก็ไปร่วมกันอยู่
ไปน้ำนอกแต่ก่อน
ไปใจ มาพี่น้อง มาเมื่อกี้สมตับ
แล้วลูกมีมาไหม
แม่
เออ
แม่
ไปก่อนไปกันอยู่ด้วย
เด้
ไปใจ ไปทั้งใด คอยยังงงอยู่นี่ไปน้ำกัน
ไม่เก่าวะ
ไม่
ไม่ได้ไปแต่ว่าเรา จุดๆนี่
จุดๆนะฮะ
เอาแต่
นี่คืออยู่ เป็น
ไม่ใช่ค่ะ
สนามกีฬา
สนามกีฬา จะไปน้ำนอกตีไปตีเริ่มไปตีวอลเลย์ขึ้นยังไง จะไปยังสนามกีฬา
แล้วตีวันนี้ไปเที่ยวกันอยู่
เอาไปตีวอลเลย์น้ำกัน
แล้วลูกมีบ้านน่ะ
ไปกันนิวัฒน์มั้ง
เออนิวัฒน์แม่นนิวัฒน์
แมน
ไปกันนิวัฒน์บ่แม่นคอย
อันนี้โมแมนได้นี่อันนี้ แม่นี่ปะแม่ใหญ่ของนี่ปะไปได้นี่ อีกคนหนึ่ง
นิวัฒน์เป็นน้องคอย
แม่นจะกี่ไปเที่ยวกันอยู่เด้
แม่
ไปก่อนไปเที่ยวกันอยู่หมายความว่า ไปเที่ยวกัน
เที่ยว
มาพี่น้อง
แต่ว่า มันนี่เลยห่างหายกันไปจังเลย
จะไปอยู่ข้างไหนทุกเมื่อมาพี่น้องนะ
นี่
ตำมาหุ้งครับ
นี่โอ้ยก็สา
มาหนังนั่งอยู่ไหม แฟน
จ้าอย่านั่งกิน
เพื่อแต่เรา
แซ่บพี่น้องครับ กินมือเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ
ไม่ได้เลยแซ่บ
กินมือแซ่บ
มันต้องมาช่วยกันไป
มารุมมาช่วยกันไป
เที่ยวให้เทคแน่ไปเที่ยว
แล้วจะมาให้เทคุณเด้อ
เออแม่
กินเช่นข้าวมา
มากินน้ำกันพี่น้อง
เก็ต
มากินข้าวน้ำกันจ้ะ
ให้เทคด้วย ไอ้คนเล่นเก็ตให้เทคด้วย
แม่นมา
นี่ก็แล้วก็
เขาเจ้าเที่ยวดีตะเกียบแต่ขับบ่ค่อยเที่ยว
มีสเก็ตติดว่าเนาะ
บันมาเอาเสียไป
สเก็ตนะ
มาดามตอง
แม่น ให้เทคเนาะ
เออ ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บๆยั่ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ยูทูบเบอร์ชาวขอนแก่นชาวบ้านพระคือนะคะ
จะไปกิน
พรพระคือ Channel ค่ะ
นี่ก็ต้อนนี่ก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพรพระคือ Channel ด้วยนะคะ เข้าไปใน ช่อง YouTube แล้วพิมพ์คำว่าพรพระคือบัค Channel ภาษาไทยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งได้นะคะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ
วันนี้พรพระคือ Channel มารีวิวร้านส้มตำหญิงแสนและลงทุ่งอีกแล้วนะคะ ส้มตำอร่อยถูกใจค่ะ วันนี้คุณแม่สั่งเมนู ตำลาวกับซุปหน่อไม้นะคะ
ก็เป็นซุปหน่อไม้
อะไรคะ
อันนี้หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ กินไปจะแซ่บแต่แซ่บคุณอ่ะ
ครับจ้า
เออ
แม่กินน้ำกัน
มีสองโต๊ะนะคะ ตอนนี้โต๊ะนี้เป็นโต๊ะคู่รักนะคะ มาจีบสาว อันนี้โต๊ะ ยูทูบเบอร์สวัสดีน้องเอิญเอิญเธอกดอันนั้นหรือยัง กด ติดตามพรพระคือ Channel หรือยัง เข้าไปตรง YouTube แล้วกดคำว่าพรพระคือบัค Channel แล้วก็ติดตามให้คุณแม่หน่อย
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
คุณแม่
น้องเขาก็
เป็น YouTube น้องใหม่ช่วยสนับสนุนคนไทยบ้านเดียวกันนะคะ อยากเห็นคุณแม่สั่ง ได้คอนเทนต์อะไร อยากให้คุณแม่ทำอะไรคอมเมนต์มาค่ะ ถ้ามีเวลาคุณแม่ก็จะทำให้ค่ะ ถูกใจ FC ทุกท่านนะคะ
ฝากในเด้อพี่น้อง
ฝากเลยเอิญได้ยินไหมนี่ เข้าไปหรือยัง พรก็คือวัก Channel แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วเธออยากให้ถ่ายคอนเทนต์อะไร เธอก็คอมเมนต์มา
แซ่บแซ่บ
ดูนะคะดูตำลาวนะคะตำลาวแบบบ้านๆเล่นลงพงมันเราเลยค่ะ
ตำลาวยั่ว
รัวมาค่ะผักบุ้งเก็บมาสดๆค่ะผักบุ้งจากไหนา
ผักบุ้งจากไหนาพะนะ
ผักบุ้งจาก นาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ครับจ้า
สวัสดีนะคะสวัสดีจ้องสวัสดี รำไพนะคะ ตีฝากติดตามคุณแม่พรในเด้อนพรพระคือชาแนล พรพระคือวัดชาแนลช่อง YouTube ค่ะยูทูบเบอร์น้องใหม่สายเลือด บ้านพระคือค่ะช่วยกันดันช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ
ว่านี่จะเป็นเรา
ช่วยกันดันช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ
นี่เรา
อันนี้ยูทูบเบอร์ไหมคะนี่ ดันไหมอันนี้ดันไหม
เป็นเรา
เจ้าดันบ่
เราแดง
โอเคกันพี่น้อง คลิปนี้กับม่าน
เจ้าดันบอ
กินข้าวข้างนอกนะพี่น้องนะกินข้าวแลงข้างนอก
ผู้สาวเป็นอย่าง
ซุปหน่อไม้ เอาซุปหน่อไม้ท่านตำบักหุ่งตำลาวพี่น้องกระบัน หมกหน่อไม้ใส่หมู โอเคพี่น้องจะไหนก็ฝากช่องพรพระคือชาแนลในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะพี่น้องจังใดกับฝากช่องพรพระคือชาแนลอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกนะโอเคคลิปนี้ บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี
ตามได้ยัง FC ยังพันพระคือไหมนี่